เส้นทางที่คุ้นเคย
สวัสดีครับ ตอนที่พี่หมออยู่นะครับ ที่คุ้นเคยมากๆนะครับ อยู่บนแยกสี่ย่านนะครับ กำลังจะเดินทางจากตัวศาลแขวงดุสิตนะครับ ไป ที่แยกสี่ย่านนะครับ แล้วก็จะเดินงานกลับบ้าน เหมือนเดิมครับวันนี้เรามีคนที่ร่วมเดินทางกับพี่หมอนะครับ มาหลายครั้งแล้วนะครับ เป็นใครเอ่ย เดี๋ยวดูนะครับ
ครับ <laughs> วัดนะครับ มาคดี ตั้งแต่ชุมนุมอะครับ แล้วก็ยังไม่จบเรื่องจบราว พอวันนี้มา สืบพยานนัดสุดท้ายแล้ว ก็รอตัดสินมาอีกรอบหนึ่งมาฟังคำตัดสิน
วันไหนครับ
ยี่สิบห้า กรกฎาคมเนาะ ยี่สิบห้ากรกฎาค
เรามากันกี่ครั้งแล้วครับ เรามากันกี่ครั้งแล้ว
ม <laughs> มาที่นี่ กี่ครั้งนะสามครั้งแล้วไหม
ในคดีนี้เนาะ
ในคดีนี้เฉพาะคดีนี้สาม
สามครั้งเนาะแล้วก็มีคดีอื่นๆด้วย นะครับ ก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นไงบ้างฮะลองเล่าบรรยากาศของวันนี้ให้ฟังหน่อยสิครับ
วันนี้การสอบพยานก็ ไม่มีอะไรน่าหนักใจครับเพราะเราพูดตามความจริงทุกอย่าง สิทธิของเราในการชุมนุมเราก็ยังมีอยู่
มีใครมาบ้างวันนี้
ทางสืบพยานสืบพยาน
ฝ่ายโจทก์มีใครมา
ประโยชน์ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจากไหน
สน สนดุสิตสามท่านนะครับ
เป็นคนที่จับเรากับ
คนที่จับเราคนที่บันทึกการจับกุมแล้วก็คนทำเอกสารพวกนี้
เสิร์ฟ ก็คือคนพนักงานที่จับกุมบวกกับพนักงานสอบสวน
ครับ พนักงานสอบสวน
แล้วก็มีใครอีกฮะ
ผมว่าสามท่านนะ ที่ไม่จำไหม
<laughs> แสดงว่าหลับนะครับ ยังมีอีกสองท่านนะครับ ก็คือมาจากตัว สำนักงานเขตนะครับ สำนักงานเขตหนึ่งท่าน จำได้ไหมครับ
จำได้สำนักงานเขตหนึ่งท่านแล้วก็
<laughs> แล้วมีใครอีกฮะ
สันติบาลหนึ่งท่านครับสันติบาลที่ดูแลพื้นที่อยู่
ไม่ไม่พูดถึงพยาน
พยานฝั่งอ๋อพยานโจทก์
โจโจทย์มีใครอีก
จำไม่ได้ <laughs> ความจำไม่
เพราะว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ก็คือหลับตลอดการ
เราตลอดเลย
ไม่ตื่นเต้นเลย
ก็ เราก็คิดว่าตัวเองยังทำถูกอยู่ครับ
โอเคแล้วฝั่งฝั่งเราล่ะครับ
พูด
มีใครมาบ้าง
ฝั่งเราก็มี ทนายออกออกหมายเรียกให้มาเป็นพยานในเรา
เป็นใครฮะ
เป็นสันติบาล
เป็นตำรวจเหมือนเดิม
เป็นตำรวจเหมือนกันเอาตำรวจ
<laughs> วันนี้พยานมีแต่ตำรวจกับตำรวจนะครับเล่าให้ฟังของเราเรียกพยานมาสองท่านนะครับ ท่านแรกก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ ท่านหนึ่งแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรนะครับเมื่อกี้บอก
สันติบาลครับ
ครับ ก็วันนี้ก็เสิร์ฟพยานไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ เราต่อสู้ยังไงฮะ
เราต่อสู้ยังไงก็ต่อสู้ตามพยานหลักฐานตามความทุกความจริงทุกอย่างครับ
ไม่เราต่อสู้ในในในเรื่องข้อกฎหมายไหม
ต่อสู้เรื่องข้อกฎหมายว่า เราไม่ได้ ไม่ได้ ปิดกั้นทางสาธารณะครับ
ใช่เรามองว่าตรงนั้นเป็นทางสาธารณะไหม
ตรงนั้นไม่ใช่เป็นทางสาธารณะครับเป็นทางที่ให้นายกผ่านอย่างเดียวเลย
<laughs> นะนายกแล้วก็คณะรัฐมนตรีกับ วี ไอ พี นะครับเราก็เลยเชิญเจ้าหน้าที่นะครับกับตัวหลักฐานบางอย่างนะครับเดี๋ยวไว้รอตัดสินก่อนนะครับก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ อ่ะลองลองลองพูดเรื่องคดีนี้หน่อยครับ
ตอนนี้ คดีนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงครับ ไม่น่ามีอะไรเป็นห่วง เพราะ
หมายความว่ายังไง
หมายความว่าก็เรา ยืนยันตามความจริงทุกอย่างว่าเรา ไม่ได้กระทำความผิดแล้วทีเนี้ยเจ้าพนักงาน อัยการหรือว่าศาลเขาน่าจะเข้าใจครับผมคิดว่า
คดีนี้ปรับสูงสุดเท่าไหร่ครับ
ห้าพันบาทครับ
ครับแล้วค่าเดินทางค่าทนายค่าอะไรคิดว่าเท่าไหร่ครับ
<laughs> ถ้าด้าน ด้านการ
ฝั่งเราคิดว่าต้นทุนเท่าไหร่ครับ ของการสู้คดี
ต้นทุนสู้คดีผมก็ได้ลางานมาแล้วมันก็เยอะอยู่ครับถ้าต้นทุน
อ่ะลองลองตีดูค่าทนายฝั่งเราคิดว่าเท่าไหร่ฮะถ้าเราจ้างทนาย
ไล่ตกประมาณสามหมื่นได้ครับ
ใช่เนาะถ้าเราต้องจ้างเนาะนี่เรานี่นี่เราได้ได้ได้รับการแบบอนุเคราะห์จากใครครับ
ศูนย์ทนายสิทธิมนุษยชนครับ
ใช่เราต้องขอเป็นยังไงครับ
ขอบ ต้องขอบคุณเขาครับที่เขายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
ทนายชื่ออะไรครับบอกชื่อเล่น
คุณหมวยครับ
ทนายหมวยเนาะก็ขอบคุณนะครับอ่ะแล้วคิดว่าฝั่งฝั่งฝั่งโจทก์เนี่ยมีต้นทุนไหมฮะ
ฝั่งโจทก์มีต้นทุนไหมก็ก็รับราชการทั้งหมดครับก็เวลาราชการมา
<laughs> ฝั่งโจทก์วันนี้แบบว่าโจทก์มีอัยการมากี่คน
อัยการมาสามท่านนะครับ
สามท่านเลยเนาะ
ครับ
พยานเขาอีก
พยานนะ
ห้าท่านเนาะ
ราชการหมดเลย
ข้าราชการหมดเลยนะครับมันก็เป็นต้นทุนนะครับจริงๆเนี่ยฟ้องเราในคดีนี้ถ้าเราจ่ายเท่าไหร่ฮะ ไม่กี่ร้อยนะครับในชั้นพนักงานสอบสวนแต่เราไม่จ่ายเพราะอะไรครับ
เพราะว่าถ้าเรายอมแต่เราก็ไม่สามารถเรียกร้องต่อได้ครับยอมว่ายอมรับผิดสิ่งที่เราทำว่ามันผิดเราก็ยืนยันว่าสิ่งที่เราทำมันถูกต้องอยู่ครับ
อ่านี่คือหนึ่งเหตุผลนะครับส่วนพี่หมอก็อยากให้มันเป็นบรรทัดฐานเนาะไม่ใช่ว่าอะไรก็จะแบบว่ายัดคดีให้เราบอกว่านายสั่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเราสู้นะครับตามสิทธิ์นะครับของ ผู้ที่ถูกกล่าวหานั่นเองนะครับและที่สำคัญคือเราทำเพื่ออะไรฮะ
ทำเพื่อ
<laughs>
ผู้ประกันตนนะครับที่เรียกร้องสิทธิ์มาตั้งแต่เริ่มแรกเลยเริ่มมีโควิดตั้งแต่รอบแรกเลย
เนาะเราไม่
ครับ
เราไม่ได้สู้เพื่อพวกเราอย่างเดียวเราไม่ได้เรียกร้องเพื่อพวกเราอย่างเดียวเราเรียกร้องเพื่อคนที่เดือดร้อนเนาะคนที่อยากได้เงินประกันสังคมคืนนะครับหรือเข้าถึงก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่า เอ่อ เป็นการรายงานนะครับแล้วเดี๋ยวว่าผลการตัดสินเป็นยังไงรอรับฟังวันที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ากรกฎาคมครับ
ปีไหน
ปีนี้ครับ <laughs> น่าจะน่าจะชนะอยู่แล้วครับ
เราจะชนะไหม เราต้องชนะนะครับเราต้องชนะมาลุ้นกันครับสวัสดีครับ